เดี๋ยวสบายดีเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายจักหน่อยนะเจ้าค่ะเนาะ ตอนนี้อัมรามาอยู่หน้าตลาด
สอง
ตลาดปากซ่อง แมสก็บ่ได้ใส่นะคะ <laughs> มันเริ่มจางแล้วก็แมสก็บ่ได้ใส่เจ้าค่ะพี่น้อง บรรยากาศตอนอยู่ปากซ่องพี่น้องอยู่ตลาดเจ้าค่ะ อันก็สิ ตอนนี้ก็เริ่มคึกคื้นแน่แล้วพี่น้อง คนก็เริ่มหลายแล้วเจ้าค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปย่างชมบรรยากาศข้างในนะเจ้าค่ะเนาะ ว่าสิคึกคื้นส่ำใด แล้วเขาเจ้าก็สิขายหยังแน่เนาะพี่น้อง ว่าแนวอยู่แนวกินสิมีหยังแน่นะเจ้าค่ะ โดยตามไปดูด้วยกันเจ้าค่ะ ที่นาง <laughs> มาตลาดนี่ก็มีเวียกอยู่นิดหน่อยเจ้าค่ะ ก็สิมาซื้อแนวอยู่แนวกิน แล้วก็มาซื้ออันเครื่องเฮียนให้เด็กๆเจ้าค่ะ ให้น้องทามนั่นเองเจ้าค่ะ ไปตามไปดูด้วยกันเจ้าค่ะ นี่แหละพี่น้องหน้าตลาดเจ้าค่ะ มีร้านทงร้านทอง ร้านขายโทรศัพท์ครบเครื่องนะเจ้าค่ะ อันข้างหน้าก็จะเป็นลานจอดรถเจ้าค่ะ จอดรถนี่ก็บ่ได้จอดฟรีนะคะ <laughs> เสียค่าเช่าค่ะ เสียค่าเช่าด้วยนะ นู่นคนนั่นยืนเก็บค่าเช่าตลาดเจ้าค่ะ ค่าจอดรถนะพี่น้อง ก็บ่แพงนะพี่น้อง คันละ 1,000 กีบเจ้าค่ะ ตามบ่าวแป๊บเข้าไปเบิ่งข้างในเจ้าค่ะพี่น้อง โอ้ย อยากใส่จักเส้นเด้ เดี๋ยววันนี้จะให้บ่าวแป๊บพาทัวร์นะเจ้าค่ะ ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าของเด็กๆเจ้าค่ะ ส่วนมากก็จะนำเข้าเนาะ อย่างเช่น มาแต่จีนหรือว่ามาแต่เวียดจังซี้นะพี่น้อง มาแต่ของไทยก็จะแพง อ๋อย่างเข้ามาก็มาพ้อเลย มาเจอ เดี๋ยวจะให้บ่าวแป๊บเป็นมือกล้องนะเจ้าค่ะ โดยก่อนอื่นขอสบายดีเจ้าค่ะ สวัสดีนะคะ มาซื้อปึ้งเฮียนไปให้เด็กน้อยหลานเจ้าค่ะ เอาภาษาลาว ประมาณนี้บ่ ปึ้งเฮียน
บ่ ปึ้มของ ป.2 อะนะ
ป.2
ปึ้มของ ป.2
มันสิมีในศึกษา ป.2
ป.2 อันนี้ภาษาลาวเนาะ แล้วก็คณิตศาสตร์ โลกอ้อมโตแม่นบ่
แม่น
แม่น
นางก็บ่ได้จำบ่ได้เจ้าค่ะ เพราะว่าจำบ่ได้แล้ว มันออกมาหลายปีแล้วเนาะ
สามวิชา
สามวิชาเนาะ แม่นบ่
แม่น
ก็ยังสามวิชา นี่เจ้าค่ะ ภาษาปรับ สมุดเฮียนของ ป.1 พี่น้อง ป.2 ก็มีภาษาลาวเจ้าค่ะ ภาษาลาว ยับมาให้เจ้าค่ะ ก็สิมีเป็นภาษาลาว
ภาษาลาว แล้วก็
ภาษาลาวนี่ก็เกี่ยวกับอันนี่แหละ
โลก
การประกอบอักษรนะพี่น้องนี่ E B C D เอามันผ่านไปแล้วเนาะ E B C D ป.1 เนาะ
แม่น
ป.2 นี่ก็เริ่มเรียนรู้แล้ว
อันนี้ของ ป.2
อันนี้ภาษาลาว อันนี้คุณสมบัติ
คุณสม
ศึกษา
มันไม่สิ่งอะไร
อันนี้เกี่ยวกับคุณสมบัติศึกษาอันนี้ ประมาณนี้เจ้าค่ะ วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์
อืม
เล่มละ
โอ้ยเก็บเข้าตู้ได้
เล่มละ
ต้องหาพันกี่
เล่มละ25,000
เล่มละ25,000 กีบพี่น้อง สิว่า25,000 กีบเป็นเงินบาท
80 บาท 70
ถามซื่อๆดอกโตสิจ่ายเงินกีบ เท่าไหร่
คณิตศาสตร์บอล
นี่ใส่ละ
คณิตศาสตร์ปสองปสองปสี่ปสาม พอดี100,000
ลดบ่ได้บ่
ได้หน่อย
ไม่เป็นหน่อยสัก
<laughs> กำไรน้อย
หมายถึงลดขึ้นเพิ่นก็บ่ลดลดลงเพิ่นก็บ่ลดนะคะ ตามไปดูบรรยากาศขายพูนขายของพี่น้อง ซื้อน้ำกินมาไว้เขาเจ้าอัน เกี่ยวเข่าพี่น้องก็อีกประมาณจักมื้อบ่สิได้เกี่ยว
ตอนนี้กะพ้น มันพายุเข้าพี่น้อง
บ่ได้เกี่ยว
หยุดเกี่ยวข้าวอีกหลายมื้อพุ่นล่ะ
วันนี้อัมราจะพาทัวร์ตลาดนะเจ้าค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องเฮียนเนาะเป็นสิ่งเป็นเสือของนักเรียน เสื้อผ้าก็หลายถ้าเป็น ส่งเขามาแต่ เวียดหรือแต่จีนก็สิถึกแน่
แม่น
ถ้ามาแต่ไทยมันก็จะแพงแน่ค่าขนส่ง
เอายังเจ๊
ก่อนอื่นก็สิเอา สมุนไพรมาฝากคุณแม่ก่อน ก็สิบ่แม่นแต่แม่ของนางพี่น้อง แม่ใหญ่ของเบาแป๊บพร้อมกินหมากคือกันเจ้าค่ะ How much?
อันนั้น10,000
โอ้10,000
ชิมดูหาเจ๊
พี่น้องทั้งหยาทั้งแข็งนี่บริเรือบริร้อนนะคะนี่บ่พออาทิตย์พร้อม
เคี่ยวจนแหลก
เติมเมื่อก็ว่า
อ๋อ
9,000 9 30
เป็นเนี้ย
เฉพาะสมุนไพรนี่ก็30,000เลยพี่น้องเกือบร้อยแล้วนะคะ
แม่น
30,000 กีบเจ้าค่ะ
ขาดบ่ได้เลยเด้
นับแล้วหาต้อง
ได้แล้ว
โดยจะเสื้อหมักนาวเมื่อไว้ต่ำพี่น้อง มะนาวเมื่อไว้ต่ำ
บ่มักเล่นนะ
ถุงละเท่าไหร่
ตัวนี้ว่าที่5,000โลหนึ่ง อะไร 53,000
ถุงละ15,000เนาะ
ที่ช่อง
จักหน่อยนะ
ช่วงนี้มันสิปลูกยากหายากเลยเนาะ มันคือยังเกี่ยวเขาแล้ว
แม่
อันนี้ได้สอง
ใน10,000ตัวนี้นำบ่ยากของตัวนี้
มันเป็นตลอด
เอาเงินขนาด
ตอนไปใครไปตัดต่อเด้
อืม
ซื้อเส้นค่ะเส้นเมื่อไหร่ผัดพระเจ้ากินให้เรามีผัดสู่พระเจ้ากิน
ผัดหมี่
แม่นผัดหมี่ ในเมื่อโอกาสมาเราก็ซื้อไว้เลยเจ้าค่ะ
คือบ่มาเอาบนรถเจ๊
มันน่าเขาเสียเมื่อบ่ได้ดิ ซื้อเมื่อทีละหน่อย
4 โลหรือ5 โลนั่นนี่สาม สี่ เอา5 โลหรือไม่
หาโลหรือรถบอก
5 โลกับ45,000ได้บ่หลายดอกทำได้เลยนะน้อยเดียวทำได้
บ่มีมักพัดเส้นเจ้าค่ะ
แม่น
นี่นะบรรยากาศตลาดก็สิประมาณนี้นะคนคือบ่ค่อยหลาย
มันบ่แม่นวันสำคัญนะเจ๊มัน
วันอย่างมันสำคัญ
วันศีลวันสำคัญ คันวันศีลนะคนสิหลาย
ซื้อเสบียงเมื่อตุนเจ้าค่ะเบื่ออาหารป่าอาหารพงแล้วจ้ะ
<laughs>
เมื่อสิกินซุปปลาหมึกก็บ่อยาก แล้วหมูบ่
เอาหยังอีกเอาหมูบ่
เสื้อเข้ามาขายอยู่
อยู่บ้านเฮาก็น่าสิมีติ
เนาะ
เขาก็เลาะ
บอกจนมันนักแล้ว
เพิ่นถือของบ่ไหวแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นหนัก
ซื้อน่องไก่จ้ะค่ะน่องไก่มาทอดให้เด็กๆกินเด็กๆหมักจ้ะค่ะพี่น้อง
แม่นหลานชายเพิ่นมัก
เนี่ย เมื่อน่ะ ทอดพิสูจน์ มันต้องต้มก่อนหรือว่านึ่งก่อนค่อยทอด
แม่นมื้อน่ะ
ถุงละ 70,000 จักโล 2 โล 70,000 เจ้าค่ะ เกือบแสนนะเจ้าค่ะ ถุงละเกือบแสน <laughs> เป็นราคาออกนะเงินสิเบิด
ยังเงินเบิดอีกแล้วเจ๊
ซื้อแป้ง แป้งกรอบพี่ ผงอะไรนะผงอะไรพวกนั้น ผงขนมเค้กขนมปัง เค้กขนมปังไหน เค้กขนมปัง
ไม่มี
ป้อมเก็บขนมปัง
พอแล้วบ่
เก็บขนมปัง ไม่จ้า เออ ลงมาที่นี่ค่ะเครื่องเต็ม
ของก็ได้เรียบร้อยหมดแล้วจ้าหิวจนเจ็บมือจ้ะค่ะพี่น้อง
ได้ยังแน่เจ๊
หลายอย่างอยู่จ้ะค่ะ ประมาณสมีจ้ะค่ะ เมื่อยฮอดก็สิได้เมื่อยจ้ะค่ะพี่น้องแล้วก็ออกจากตลาดก็สิได้ไปซื้อน้ำมันจ้ะค่ะ
แม่น
บ่แม่นน้ำมันเมื่อทอดน้ำมันอย่างน้ำมันใส่รถเด้อพี่น้อง น้ำมันใส่รถ มาถึงนี่ก็สิได้อำลาพาจากก่อนนะจ๊ะค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะค่ะสบายดี
สบายดีพี่น้องไปแล้ว